สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดีช่วงเที่ยงครับผม พักเที่ยงเลยย่างมาส่องเบิ่งนกครับ มาเบิ่งสองเทื่อแล้วล่ะ ตอนแรกนี่นกมาเถียงอยู่ครับ ก็เลยบ่ทันเข้ามาใกล้นะครับ ต้นสักต้นเดิมแล้วพี่น้องครับ ใส่ต้นนี้ประจำครับ ประมาณ 10 ไม้แล้วครับที่นี่ ใส่ค้อนนี่เลยครับผม เจ้ามิตรภาพ เจ้ากฐิน แล้วก็เจ้าปีกแก้วครับ มื้อนี้เจ้าปีกแก้วนะครับ บ่ได้ผิดหวังนี่พี่น้องนะครับ ติดเชลยแล้วครับผม แต้มที่ 2 อย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับเจ้าปีกแก้ว นกอายุ 24 เดือนนะครับ 2 ปีเต็มพี่น้อง อายุกรง 2 ปีเต็ม นกที่เคยเซียนใหญ่ท่านหนึ่งปรามาสว่าเลี้ยงยังไงก็บ่เป็นต่อนี่แหละครับ นะ ขออนุญาตพี่น้องเอาลงกันแล้วกันเนาะครับเนาะ โอ้ ขนแตกซ่าเลยพี่น้อง เอาซูมเบิ่งไกลๆ นะครับ นี่ครับ เชลย เชลยเจ้าปีกแก้วนะครับ เดี๋ยวขอเอาลงกันพี่น้องเนาะ